คอนเทนต์คอนเทนต์
โอ้โห โอ้โหอย่างใหญ่โอ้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 จะหนาวตาย
เก็บไว้ก่อนนะ คุณผมเลย
คุยผมคือผมไม่ชอบการเดินทางบนถนนเลย
ฉันคิด
บนถนนไทยตรง เอ้ยผมก็นะ
หรือว่า
บนเขาฮะ
น้ำจริงไม่มีเพียงหนึ่งเดียว
เพราะว่าผมไม่ชอบการตีเขาว่ะ เหนื่อยไหมครับนะ พวกผมไม่เคยตีเขาในชีวิตนี้หน่อย
ไปไหนอ่ะ
แต่มั้งเอาละช่างมันเถอะ
อะไรโอ
เอ้
ยมาเป็นระบูมาล้านเป็นหมื่น
อ ผม ว่าผมคง
ขอกำจัดซะหน่อย
ไม่จม ตายแบบ
มันเหล็ก
แบบอันหนานะ
มันเหล็กก็ไม่ได้เหล็กแต่ว่ามันแปลกๆมันก็แป้งแป้งนั่นน่ะ
โอ้ อีกแล้วเหรอ
ผมอะ
คุณไปอยู่บนบ้านนะ
แล้วจะขุดใครทองกูขุดทองใครเนาะ
ที่ขุดผมไงผมให้ฟรีเฉยๆค่าตอบแทนให้หนึ่งล้านบาทนะฮะ
อุ้ย ต้นไหนวะ
โอ้ยเราทำสัญญาไม่ใช่เหรอ แต่ว่า
สัญญาโอ
ผลตอบแทน้นะคือคุณต้องให้เงินผม
สัญญา สัญญา
โอ้
สัญญาสัญญายาพารา
ย โห ดูดิผมต้องสังเกตสังเกตมากมากเลยอะ
ผมพร้อมแล้วผมพร้อมจะฆ่า พวก
ค่าอะไร
ฆ่าพวกนี้อ่ะ
คุณจริงอ่ะสไปเดอร์แมนเรายังไม่รอดเลย
เนี่ยผมฆ่าอยู่เนี่ย
เฮ้ยใช่ดิ เอนเดอร์แมนอ่ะ
ผมฆ่ามันอยู่เนี่ยตอนนี้
โอเคว่ามันคุณค่าค่าเลยถ้าคุณทำได้นะ
มันชักแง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 กชักแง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 กอยู่เนี่ย
เพราะว่าผมสังเกตนะผมจะว่าผมจะตาดีหรือผมจะตาบอดกันนะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะอุ้ยน้ำติดเชื้อได้ด้วย
น้ำติดเชื้อเลยเหรอแสดงผมไม่อยากกินน้ำอะไรลักษณะเป็นระวางคือน้ำติดเชื้อใช่ไหม
ดูดิมันมันอียาโลกมันลามมันลามบ้าน
เออผมอาจจะทุกคนอาจจะมึนไปหน่อยนะแต่ว่า เพื่อชีวิตของเราเราต้องปลอดภัยไว้ก่อน
ว้าย ว้าย มันลามบ้าน
อืมไม่ใช่โอ้อันนี้ใช่
อุ้ยผมค่ะ
โอ้ใช่แน่นอน
แย่
มันจะดูยากไปหน่อยนะแต่ว่าโอ้ยเอาแล้วว่า โอ้โอ้
เป็นมันปาด้วยนะ
ตายสิ
ผมว่าผมก็สามารถทำใหญ่ได้อยู่แต่ว่า
เออผมหนาว
ไม่พอพอพอ
ก็ได้ หนาวหนาวหนาว
โอ
โอ้
้ย หนาวแล้ว
แข็งจะตายแล้ว
หนาวก็ผมผ้าดิ
ผมนี่แข็งเลยเอ้ย
หนาวก็ผมผ้าดิ
โอ้โอ้โอ้ หนาว
อย่าเสียงดัง
โอ้ โอ้โอ้ อุ้ยในหนังเลยวะ ฉากในหนังปะเป๊ะ
โอ้ย
ที่ไหนวะเนี่ย ลงมาจากบนถ้ำผมผู้ช่วยคือผมไอ้ลงคุณรู้จักไอ้นี่ไหม
เทวเทวเถาเถา
ไอ้ ไอ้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 น้ำแข็งที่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 จมได้อะ
อ่ะฮะ
แล้วผมจมแล้วผมลงถ้ำอ่ะแล้วก็ลงลงลงโดนน้ำพอดีอ่ะ
ฮะ
แบบในหนังอ่ะ ผมจม
ช้า
หิมะแล้วก็ลงถ้ำ
ช้ามากเลยเนี่ยต้องทำมันเนี่ย
อะไรมันไม่รู้มันมีฉากนั้นหรือเปล่าแต่ว่า
ทำไมมันเผากระจกช้าช้า
เอาเป็นว่าซอมบี้ มันตีฉันนะช่วยกลัวนะ
เผากระจกช้าช้า
อืม เราควรเป็นไปไว้สินายต่อต้านเหรอเรารู้มันนายอยู่โลกไหนอ่ะที่นี่มันอันตรายบอกเลยว่าอันตรายมากๆนายรู้ไหมฉันเห็นเพื่อนนายกี่ร้อยตัวที่ จอบแบบตากามโหดร้ายอ่ะ
อือฮึ
โอ้สุขทีเข้าไปปตอนรับผมเลยนะ เอาละผมว่าผมไปดีกว่า
อือฮึ
แล้วข้อมือมือคุณต่อต้านโอ้โหเหล็ก ขอสักไม้สักกำแล้วนะฮะ
อันนี้เอาไป อันนี้
โอ้
เอาไปขุด
ไม่ได้ว่าที่นี่จะเป็นเท่าที่ใครนะแต่ว่า
อันนี้เอาไปขุดหมู
ขอประทานโทษผม โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยหนอนปรสิตอีกแล้ว อย่าคิดจะจอง
เล่นจอก
แมงมุมนะ
แมงมุมหลายตัวนั้นฉัน
ผมว่าผมรีบหนีดีกว่านะเพราะว่า
อุ้ยถ่านเต็มคาราเบล
ในถ้ำยังมีปรสิตจะเหลืออะไรเลยคุณ
อุ้ยถ่านอย่างเยอะชีวิต
เอาไปว่าผมลงถ้ำแล้วกันนะ เราจะไปสนใจปรสิตทำไม
โอ้ ลงท่าอีกแล้ว
ในเมื่อเราฆ่ามันได้
ไปลง
ใช่ไหม
อุ้ยเหล็กเหรอ
อยู่ใต้แล้วเคยได้ชื่อเอาโคไปกับบ้านที
ก็กลับมาได้แก่
โอ้ยผม
แก่
ผมจะแบบ ดิ้นรนจนวันสุดท้ายอ่ะเออ
คนเห็นคนเมน
แบบลมหายใจเลย
เห็นคอมเมนต์แล้วฮะ
เออ ว่าใครตกหลุมแล้วคนโชคร้ายไม่แน่ๆดูดิรูแบบ
เป็น
รูโคตรเล็กอะ
ยินคิดถึง
แล้ว ถ้ามีหิมะอยู่นั้นนะคง
เคยฟังเพลงอะไรไหม
อันตรายอะ
เคยได้ฟังเพลงอะไร
เดี๋ยวนะ นี่ผมอยู่ในถ้ำใช่ไหม
เฮ้ย
อู้ถ้ำหลอก
เคยฟังเพลงอันนั้นไหม
ถ้ำ ถ้ำกลวง
ไปฟังเพลงนะไหม
ยังไง
อันจะเป็นมาปลาเดียว
เออผมยอมตายตายแล้ว เฮ้ยผมเจอวอร์เดน
วอร์เดนจริงเหรอคุณ
เฮ้ย ใช่ใช่ใช่บ้านวอร์เดน
บ้านวอร์เดนอุ้ยเราต้องไปกันแล้ว
วอร์เดนที่แบบหนาเปล่า
วันนี้เจอกันไหมเจอกันเจอจริงไหม
อันนั้นมันพูดเด่น หรือเปล่าวะเรียกชื่อผมไหมไม่รู้เหมือนกันนะ
นั่นคือเจอจริงหรือเจอปลอม
เจอจริงเขียวอือเลยเขียวอือแบบ
วอร์เดนมันสีฟ้า
นี่ก็